Pull Day ของผมเล่นอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด save คลิปไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับก่อนที่ผมจะเล่นหนักๆผมก็จะวอร์มก่อนนะครับทุกคนผมจะวอร์มด้วยท่า lat pull over นะครับจะทำ สิบห้า ครั้ง สาม เซตนะครับแล้วก็ทำ pull up นะครับสามเซตนะครับโดยแต่ละเซตเนี่ยผมจะทำจนเกือบจะหมดแรงครับทุกคนพอวอร์มด้วย สอง ท่านี้เสร็จนะครับผมก็จะไปที่ท่าหลักท่าแรกก็คือท่า barbell row ครับผมจะทำสอง warm up set นะครับผมทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับแล้วก็ สอง working set นะครับผม แปดถึงสิบ ครั้งนะครับหรือจนกว่าเกือบจะหมดแรงครับทุกคนและมาที่ท่าต่อไปนะครับผมเป็นท่า high pull นะครับท่านี้ถ้าจัดฟอร์มดีๆนะครับจะทำให้โดนที่ปีกแล้วก็หลังช่วงบนได้ดีเลยนะครับทุกคนผมจะทำสอง warm up set นะครับผม สิบสองถึงสิบห้า ครั้งแล้วก็ทำสอง working set แปดถึงสิบ ครั้งนะครับซึ่งตอนเซตสุดท้ายเนี่ยผมดึงทีนี่เครื่องแทบจะยกเลยนะทุกคนต้องมีคนมาคอยเหยียบเครื่องไว้ตลอดเลยครับท่าต่อไปนะครับผมเป็นท่า close grip cable row นะครับยังคงเน้นที่ปีกแล้วก็หลังด้านในนะครับฟอร์มของผมนะครับจะไม่ได้นั่งเอนหลังมากนะครับทุกคนแต่ผมจะพับตัวไปข้างหน้าเพื่อให้ปีกมันได้ยืดออกตอนที่ปล่อยนะครับทุกคนท่านี้นะผมจะทำเหมือนกันเลยก็คือทำสอง warm up set นะครับผม สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็ทำสอง working set นะครับแปดถึงสิบ ครั้งหรือจนกว่าจะหมดแรงครับทุกคนสุดท้ายปิดจบด้วยหน้าแขนกับท่า dumbbell preacher curl นะครับท่านี้ผมจะหาดัมเบลที่เบาที่สุดก่อนนะครับจะทำให้ได้ สิบห้า ครั้งนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนทำได้มากที่สุด สิบ ครั้งและหมดแรงพอดีนะครับซึ่งเซตสุดท้ายเนี่ยผมได้แค่ หก ทีก็หมดแรงแล้วครับทุกคนเลยต้องใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยเข้ามาช่วย save แบบนี้ครับเล่นเสร็จปุ๊บหลังก็จะดูกว้างดูเต็มแขนก็ฟูขึ้นมาแบบนี้เลยครับทุกคนใครชอบโปรแกรมนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยอย่าลืมกด save แล้วก็เอาไปทำตามกันด้วยนะครับใครอยากให้แชร์โปรแกรมแบบไหนนะครับเทคนิคอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยครับทุกคน enjoy ครับ